พวกผมขี่เลียบทางรถไฟไปไง มันนึกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายครับ มันสาดกระสุนใส่เลยครับผมก็เลยผมก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ยโดนยิงโดนยิงลุกไปลุกไปผมบอกอย่างนี้สาดกระสุนยาวเลยทีนี้บนฟ้าก็มาแล้วทีนี้เหมือนกับในหนังนะครับขับรถซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเดียว
อืม ครับ
แล้วก็โดนยิงอะมาโนโดนยิงตรงตรงตรงตอนนั้นแหละครับ
อยู่ส่งเงินมาให้แม่ใช้ดีบ่
ก็ ก็ส่งซุเดือนค่ะ
อืม ไปได้จักปีแล้วครับ
แล้วปีที่ห้าค่ะ
ปีที่ห้าก็ได้มีความเป็นอยู่ดีเนาะ
จ้ะ ก็
ก็เฮ็ดงานก็บ่หนักบ่หยัง
อยู่ค่ะกันกันหนักก็ส่ำอยู่บ้านเราก็ ก็ต้องอดทนน่ะค่ะก็หนักอยู่แต่ว่าต้องอดทนเพราะว่าเราได้ไปแล้วค่ะ
อื ม ๆๆ ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าอยู่ไสก็ลำบากมันนั่นล่ะลูกอยู่บ้านเราก็ลำบากคือกันซั้นดอก
ดีแม่ ครับครับ อายุยังน้อยก็ไป
จ้ะ
ไอ้ เก็บเงินเก็บทองเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โดยปกติทางตลอด
ครับ
ตอบติดต่อเรื่อยๆค่ะ
เนาะตลอดที่เขาไปทำงานทุกเกือบห้าปีเนี่ยก็มีการติดต่อสื่อสารไม่เคยมีหายอืมต้องกลับเมื่อวานนี้
จ้ะ ติดต่อเรื่อยๆค่ะ ไม่จะกลับมาพักคือนายจ้างบังคับให้ต่อสัญญาอีกปีหนึ่งไปขอกลับมาพักคือจะมาวันที่สี่ตุลาแต่ทีนี้กลัวแบบยังไงล่ะเพื่อนเพราะว่า
อืม
มันจะใช่เหรอถ้าเรากลับน่ะเขาจะไม่ชิงเงินที่เขาประกันเราหนีแท็กเหรออย่างนี้กลัวไม่ได้ไงคะ
อ๋อก็เลยอยู่ต่อ
คือเราเป็นคนแรกที่เขาจะทำอย่างนั้น
จ้ะอืม
ทีนี้ลูกชายก็เลยกลัวแบบก็เลยจะยิ่งยาวค่ะ
อ๋อฮะ
ก็เลยมาเกิดเหตุอย่างนี้ก่อน
ครับ อืม
แม่ก็อยากให้เขากลับมา
ค่ะ
อืม บ้านหลังนี้ก็เขาเป็นเงินส่งเงินมาให้สร้าง
ยิ่ง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ล่าล่าสุดอ่ามีการติดต่อถามข่าวข่าวไหมแม่
ติดต่อไม่ได้ค่ะเขาไม่ให้ติดต่อไปเขาบอกว่ากลัวจับสัญญาณได้ค่ะเขาบอกว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าเขาจะเป็นคนติดต่อมาเองค่ะ
อืม เอาเป็นฝ่ายติดต่อมาเองแต่ซึ่งซึ่ง
จ้ะแม่ก็เลยรออยู่นี่แหละค่ะ
จาก
ครับครับผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับพอดีนายจ้างเนี่ยจะพา พาไปเอาพาสปอร์ตไปเก็บพาสปอร์ตนะครับเริ่มต้นเที่ยงครับเที่ยง ไปเอาพาสปอร์ตแล้วจะให้พวกผมไปกินข้าวอยู่แคมป์ด้วย ทีนี้ขี่ขี่รถไปแล้วทีนี้ถนนใหญ่มันต้องข้ามถนนใหญ่ลงไปสายภาคใต้นะครับ ไปกาซาไปภาคใต้นะครับ
ครับ
พอดีมันมีคอมมานโดกับพวกรถขาวๆเนี่ยอยู่ตรงห้าง พวกผมขี่เลียบทางรถไฟไปไงมันนึกว่าเป็นผู้ก่อการร้ายครับ มันสาดกระสุนใส่เลยครับผมก็เลยผมก็เลยบอกเพื่อนเฮ้ยโดนยิงโดนยิงลุกไปลุกไปผมบอกอย่างนี้ลุกไปหมอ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 ไปหมอแต่พี่คนพี่กัจจกรโดนยิงเข้าขาแล้วตอนแรก โดนยิงก่อนเพื่อนแล้วผมก็เลยบอกหมอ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 ผมก็บอก go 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 ผมบอกอย่างนี้เนาะ ก็ขับไป ถึงแคมป์แล้วทีนี้มันติดลงแพ็คมันไม่ยิงมาทีนี้เลยทำไปนิดนึงครับแล้วมันสาดกระสุนมาอีกเลยทีนี้ สาดกระสุนยาวเลยทีนี้บนฟ้าก็มาแล้วทีนี้พอไปถึงฟาร์มไก่แล้วทีนี้มันจะเข้าทุ่งนาแล้วทีนี้ทุ่งนาที่เขาปลูกข้าวปลูกอะไร ต้องขี่ผ่าไปครับเหมือนกับในหนังนะครับขับรถซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเดียว
อืม ครับ
แล้วก็โดนยิงอะมาโนโดนยิงตรงตรงตรงตอนนั้นแหละครับมามีสมมาโดนยิงสมมาบอกว่าโอ้ค่อยโดนค่อยโดนสมมาบอกว่าค่อยโดนค่อยโดนแล้วค่อยโดนแล้วสมมาบอกมาโนดก็เลยบอกว่าเจ้าใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆสมมาโนดบอกอย่างนี้มาโนดก็ฟุบเลยครับตอนนั้น
อ๋อครับตอนนั้นนั่งรถกันไปประมาณกี่คนครับ
มาโนดก็ฟุบ นั่งอยู่ทั้งหมดอยู่บนรถสิบสองคนนะครับ
อืม
เพราะว่าคนประเทศเขาสองคนเขาจะไปเอารถไถด้วย
ครับ
ไปขับรถไถมาสองคน
อืม
พวกผมจะไปเก็บเอาเสื้อผ้าแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านต้นหมู่บ้านโดนยิงอีกสองนัดทีนี้
ครับ
โดนคนหมู่บ้านเขายิงอีกสองนัด
อืม
แต่เขายิงใส่ล้อถ้ายิงใส่คนน่าจะเรียบร้อย
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเผาขนเขายิงอยู่ในหมู่บ้านนะยิงจ่อๆเลย
โอเค เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหมครับตั้งแต่ไปทำงานมา
ไม่เคยเลยครับแต่มันยิงกันสองสามรอบแล้วผมมาเพิ่งผมเพิ่งมาเพิ่งมาปีปีปีนี้เลยต้นปี
อ๋อ อ๋อ อืมครับ แล้วคิดว่า
มาวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา
ครับแล้วคิดว่ายังอยากจะกลับมาเร็วๆไหมหรือว่ายังจะอยู่ดูสถานการณ์ก่อน
ดูสถานการณ์ก่อนนะครับตอนเนี้ย
อืม
ห่วงคนไทยด้วยกันนะคนไทยด้วยกันนี่ก็อยู่ลำบากนะทุกวันนี้ตอนนี้
อืม อืม
แต่ดีเขาอยู่แคมป์อยู่ที่ผมไม่ได้อยู่แคมป์นะกับข้าวอะไรก็ไม่ไม่มีกินแต่ขนมปังทั้งวัน
อืม
อันนี้เป็นอะไรไลน์หรือว่าเฟซ ประเทศเราไหมว่าเขาจะไปรับที่ไหนสถานทูตอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเลยต้องรอเคลียร์กับนายจ้างก่อนเงินเดือนก็ยังไม่ออกเลยเงินเดือนออก
สถานทูตติดต่อมาหรือยัง
พวกผมติดต่อไปเมื่อวานนะครับ
อ๋อแล้วเขาว่าไง
พวกผมโดนยิง ว่าพวกผมโดนยิงเขาเขาไม่มาเขาปิดถนนแล้วเขาไม่ให้ใครวิ่ง
อยากอยาก
พวกผมไม่รู้ไงว่าผมไปเอาของนะเขาเพิ่งประกาศเนาะนายจ้างเขายังไม่รู้ที่จริงนายจ้างคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยมันรู้
อยากบอกอะไรถึงหน่วยงานไหมครับ
อยากได้อยากมีลายลายอะไรลายกลุ่มของประเทศนี้เกี่ยวกับสถานทูตนะครับแจ้งมาถ้าเขายิงกันแบบนี้ให้แจ้งนะครับแจ้ง
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
แต่แต่เมื่อวานไม่มีการแจ้งเตือนเลยเมื่อวานถ้าเขาก็บุกเข้ามาเลยผมก็เข้าใจอยู่นะเมื่อวานนะ
อำพล